สวัสดีครับ อยู่กับทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างครับ วันนี้มาดูสายเขียวครับพี่น้อง สามคันตรงนี้ครับโกเบโก้ ปัดเลนส่งต่อกันไปครับ โกเบโก้ SK 202 คันแล้วก็ 140 อีก 1 คันครับ ขยับตัวอยู่2คันครับ ส่งเลนส่งต่อกันไป สายเขียวล้วนๆครับวันนี้ วันนี้จะโกเบของทีมงานฟ้าบันดาลนี่ รับบทลุยโคลนครับ โกเบโก้ SK 140ครับเสียฟอร์ด ถัดไปก็เป็นหนุ่มเบียร์ ของทีมงานฟ้าบันดาลครับ และก็อยู่ข้างบนที่มองเห็นไกลๆครับ โกเบโก้ SK 200 Super X จากเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ไล่เลนกันไปครับ ไล่ระดับ140นี่เปิดล่องน้ำครับ มองเห็นน้ำไหลอยู่เลย ส่วนสองคันนั้นส่งเลนครับ มาแล้วครับ โกเบโกไอ้ซานี่ NY 204ครับ เข้ามา สนับสนุน ทางด้านฝั่งของ โกเบโก้ครับ ขอร่วมแจมด้วยครับ เดินส่งต่อขึ้นไปครับ ตรงจุดกึ่งกลางครับ ตรงนี้เป็นคันที่กั้นระหว่างกลางแล้วครับ เนี่ยที่มองเห็นเสาเนี่ยเมื่อก่อนเป็นเถียงนาครับ ตอนนี้ก็ ชาวบ้านก็ รื้อออกแล้วครับ ทำการรื้อถอนออกไป ตรงนี้เป็นจุดกึ่งกลางครับ ส่งต่อกันขึ้นไปครับ3 คันด้านบน ขยับตัวอยู่2 คันครับช่วงนี้ เดี๋ยวก็จะค่อยๆดันส่งกันขึ้นไปแล้วครับ เครื่องสูบน้ำก็ดึงน้ำออกไปเรื่อยๆครับ เจาะร่องไหลไป ทีมนักขุดก็ ทำงานไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็จะดันส่งต่อกันขึ้นไปครับ ตามกันต่อคลิปต่อไปครับ ทีมงานฟ้าบันดาล ขอบคุณครับ